ขณะที่ตัวเลขเมื่อวานอย่างที่บอกค่ะพบเพิ่มแค่สามรายถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตติดต่อกันมาห้าวันแล้วตอนนี้ผู้ป่วยสะสมเนี่ยยอดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คนรักษาหายกลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนนะคะ คนที่ติดเชื้อรายใหม่สามคนนี่มาจากการติดเชื้อจากผู้ป่วยที่ยืนยันในกทมสองคนแล้วก็ที่อยู่ในสถานกักกันของรัฐที่จังหวัดนราธิวาสอีกหนึ่งคนตอนนี้ที่ยังต้องเฝ้าระวังก็คือคนไทยในต่างประเทศที่ทยอยเดินทางกันกลับเข้ามาที่ประเทศไทยเมื่อวานนี้ช่วงหนึ่งทุ่มที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีกลับเข้ามาสามเที่ยวบินสองร้อยเก้าสิบคนเจอที่ไข้สูงเนี่ยคนหนึ่งนะคะสามเที่ยวบินที่มาเนี่ยเที่ยวแรกมาจากรัสเซียค่ะรัสเซียนี่ตัวเลขหลังๆก็พุ่งกระโดดมากนะคะติดเชื้อวันเดียวเนี่ยเกือบหมื่นคนสำหรับรัสเซียเมื่อวานก็มีเที่ยวบินจากรัสเซียเข้ามาเจ็ดสิบคนไม่มีใครมีไข้สูงแต่ทั้งหมดก็ต้องเข้ากักตัวสิบสี่วันตามมาตรการของรัฐอีกเที่ยวบินอีกเที่ยวบินหนึ่งมาจากสิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์นี่แหละเจอคนไข้สูงหนึ่งคนที่เหลือก็ถูกส่งไปกักตัวสิบสี่วันและเที่ยวบินที่สามมาจากสเปนสเปนนี่ก็ตอนนี้เป็นอันดับสองรองจากสหรัฐแล้วนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อสี่สิบห้าคนผ่านการตรวจคัดกรองเบื้องต้นไม่มีใครมีไข้สูงแต่ทั้งหมดก็ถูกส่งไปกักตัวที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับอ่ะ